อะไรเนี่ย อันนี้คนนี้แย่งขนมปังปลา อืออร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ ดูปลาฝั่งนี้ ตัวใหญ่มากเลยน้องปลาสวาย
พระ
สาธุยังครับ สาธุยังครับ
พระ
ครับ สาธุยังครับ ให้อาหารปลา ตัวใหญ่มากปลาสวาย
ฟันสอง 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 แม่แม่พระ
สาธุ สาธุครับ เสือน้อยนะ
สวย
น่ารักไหม
รักคัง
ขอละครังก้างป่า
เออจะเขารัก
ไหนไหนไหน ขอละครังอยู่ไหน
รักคังสีดำ
เออ
ท้าวเวสสุวรรณ
เอา
ท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อ
น่ากลัว
สาธุยัง สาธุก่อน
พระทลูก
สาธุก่อนครับ
แม่จะพัก
ครับ อาสาธุ
อ๋อพระพิสดารสีแดง อ๋อจับได้พระเอาจะจับได้พระ
พูด สาธุก่อน สาธุก่อนครับ
ได้พระ แต่ว่าพระทลูกแม่แม่
ครับครับครับให้พ่อมาก่อน เราพ่อมาก่อน
พระมังกรพระโก
ทำบุญลงศพอ่ะ
พระโกหรือพระมังกรพระทลูก ไม่เอาไม่เอา ไม่แม่
ครับครับครับ
แม่แม่ แม่แม่ แม่ แม่ พระทลูกโอ้ แม่แม่แม่พระแม่แม่